ศูนย์ผ่าตัดจักษุและเลเซอร์สายตา คลินิกจักษุ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ให้บริการผ่าตัดดวงตา ต้อเนื้อ ต้อหิน ต้อกระจก เปลือกตา แก้วตา ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย Phacoemulsification การผ่าตัดสลายต้อกระจกด้วยคลื่นความถี่สูง โดยทีมแพทย์และพยาบาลประจำห้องผ่าตัดที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน โดยมีขั้นตอนการเข้ารับบริการในวันนัดผ่าตัดดังนี้ ก่อนเข้ารับการผ่าตัด ผู้ป่วยเสียบัตรประชาชน ณ ตู้รับบริการเปิด วี เอ็น ชั้นหนึ่ง ศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ จากนั้นติดต่อเจ้าหน้าที่ห้องผ่าตัดชั้น สิบสอง เพื่อเข้ารับการตรวจคัดกรองข้อมูลสุขภาพ และรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ ให้ผู้ป่วยฝากของมีค่าไว้กับญาติ และเข้าห้องผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนรองเท้า และสวมหมวกคลุมผม เพื่อเตรียมตัวเข้ารับการผ่าตัด เจ้าหน้าที่จะทำการวัดความดันโลหิต แพทย์ทำสัญลักษณ์สำหรับดวงตาข้างที่จะผ่าตัด และหยอดตาเพื่อขยายม่านตา และเจ้าหน้าที่นำผู้ป่วยเข้าห้องผ่าตัด ระหว่างเข้ารับการผ่าตัด แพทย์จะทำการทายาฆ่าเชื้อ และล้างตาข้างที่จะเข้ารับการผ่าตัด จากนั้นจะดำเนินการผ่าตัด ซึ่งโดยปกติจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงหกสิบ นาที เมื่อการผ่าตัดเสร็จสิ้น แพทย์จะทำการหยอดตาและปิดที่ครอบตา หลังเข้ารับการผ่าตัด เมื่อออกจากห้องผ่าตัด ให้ผู้ป่วยนั่งพักเพื่อสังเกตอาการประมาณ สามสิบ นาที จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการวัดความดันโลหิตอีกครั้ง พร้อมทั้งสังเกตอาการของผู้ป่วย เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอาการผิดปกติ เจ้าหน้าที่จะทำการแจ้งญาติผู้ป่วยให้มารับ และติดต่อเจ้าหน้าที่หน้าห้องผ่าตัดอีกครั้ง เพื่อรับคู่มือ คำแนะนำการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัด บัตรนัดพบแพทย์เพื่อติดตามอาการ ใบรับยา และใบรับรองแพทย์ ถ้ามี โดยหลังจากการผ่าตัดแล้ว จะนัดติดตามอาการทั้งหมด สาม ครั้ง คือ หลังผ่าตัด หนึ่ง วัน หลังผ่าตัด หนึ่ง สัปดาห์ และหลังผ่าตัด หนึ่ง เดือน โดยผู้ป่วยควรปฏิบัติตามคำแนะนำหลังการผ่าตัดอย่างเคร่งครัด หากมีอาการผิดปกติ เช่น มีไข้ ปวดดวงตามาก ตามัวลง หรือการมองเห็นลดลง มีเลือดไหลออกจากแผลมาก แผลติดเชื้อ บวม แดง มีหนอง ตาแดงผิดปกติ มีขี้ตามากผิดปกติ ให้รีบมาหาแพทย์ทันที โดยไม่ต้องรอให้ถึงวันนัดหมาย ศูนย์ผ่าตัดจักษุและเลเซอร์สายตา คลินิกจักษุ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์